สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้พี่เป้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะอีกไม่กี่วันแล้วก็จะประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะคะหลายคนมีเลขในใจแล้วหลายคนยังไม่มีตัวเลขนะคะ ห้ามพลาดเลยก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะเพื่อจะได้หาแนวทางสวยๆมาฝากนะคะพี่เป้จะมาเล่าความฝันนะคะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ใช่ความฝันของพี่เป้นะเป็นความฝันของน้อง FC ที่อยู่จาก ชลบุรีนะคะที่อยู่ชลบุรีเธอเป็นคนท้องนะเธอท้องตอนนี้ท้องได้7 เดือนจะ8 เดือนแล้วล่ะตีว่า8 เดือนนะคะเพราะว่าน้องบอกว่าอีกไม่กี่วันก็จะ8 เดือนแล้ว แล้วทีเนี้ย งวดที่แล้วน้องก็ฝันเห็นเป็นตัวเลขเหมือนกันแต่ในความฝันของน้องอ่ะคือ305นะคะ305แล้วทีเนี้ย น้องเขาก็ ยังไงอ่ะพี่เป้ไม่ขอเอ่ยนามนะคะน้องเขาก็เลยแปลงเลข เขาแปลงเลขจากเลข3เป็นเลข8เพราะเขาบอกว่า3กับ8นี่เป็นตัวเดียวกันเขาก็ซื้อ305 805น้อง ถูกนะคะน้องถูก100 คูณ 100เผอิญแบบ ท้องเนี่ย ท้องนี้คือท้องลูกผู้ชายนะคะท้องลูกผู้ชายว่าลูกมาให้โชคอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าน้องเป็นคนที่ถูกหวยบ่อย แล้วทีเนี้ยก็เลยอยากแบ่งปันงวดนี้น้องก็ฝันอีกแล้วฝันต่องวดฝันเห็นเป็นตัวเลขอีกนะคะฝันเห็นเป็นตัวเลขอีก ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อพี่น้องจ๋ามักกะจังตามบ่มักกะผ่านนะคะ ซึ่งเป็น แต่เขาว่าคนท้องมักให้โชคนะคะงวดนี้เธอฝันว่าเธอถูกหวย400 คูณ 100ว่างั้นนะคะ400 คูณ 100ซื้อกับคนที่บ้านว่างั้นซื้อกับคนในหมู่บ้านน่ะถูก400 คูณ 100แล้วก็ถูกในเว็บอีก100 คูณ 100แล้วดีใจมากเธอบอกว่าเธอดีใจมากมันเหมือนความจริงมันเหมือนความจริง เธอฝันเห็นเป็นตัวเลขเลยนะคะเป็น พี่เป้เขียนแบบพร้อมมากเลยนะคะ นี่เลขฝันคนท้องนะคะ FC จากชลบุรีพี่เป้เขียนกำกับวันที่ไว้ด้วยนะ16 ธันวาคม 2565 เธอฝันเห็นเป็น814 หรือ 804 นี่แหละพี่เป้มีอยู่2ตัวเนี้ย แต่หนูชอบมากเลย814 แล้วก็ 804 สวยนะคะสวยทั้งสองตัวสวยทั้งสองตัวนะคะแต่งวดนี้จะมาหรือไม่แค่นั้นนะคะน้องท้องลูกผู้ชายว่า เขาบอกว่าคนท้องมักให้โชคนะคะคนท้องมักให้โชคชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะแคปไว้ก่อนจดไว้ก่อนนะคะแคปไว้ก่อนจดไว้ก่อนเผื่อถูกใจนะคะขอบคุณข้อมูลจากน้อง FC จากชลบุรีนะคะอันนี้พี่เป้เล่าฝันให้แล้วนะ พี่เป้แบ่งปันเล่าฝันให้แล้วนะคะเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่เป้ด้วยนะคะ สวยสวยสวยเลขนี้สวยมาก และนะคะ และที่สำคัญ โอ้โหมาแบบเป็นอาจารย์ <laughs> พี่เป้เป็นอาจารย์หญิงเป้ไปเลยนะคะทุกคนสังเกตไหมงวดนี้หวยออกวันพระหลายคนบอกระวังเบิ้ลระวังเบิ้ล แต่ก็ยังไม่เคยเบิ้ลไม่เคยหามนะ แต่ที่สังเกตนะคะแต่ที่สังเกตหวยออกวันพระ เมื่อวันที่16พฤศจิกายนออกวันพระใช่ไหมออกวันพระเหมือนกันงวดที่แล้วก็ออกวันพระออกวันพระเพราะอะไรนะคะนี่16นะคะ16พฤศจิกายนหวยออกวันพระ789มีอะไร มี8 1 ธันวาคม 2565 805 08มีอะไรมี8 <laughs> ตื่นเต้นมี8นะคะแล้วงวดนี้16ธันวาคมจะมี8อีกหรือไม่ ออกวันพระอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจคือติด8ไว้ด้วยนะคะทุกคนติด8เอาไว้ด้วย งวดนี้จะมี8อีกหรือไม่คุณชอบเลข8ไหมคุณชอบเลข8ไหมสังเกตก็คือมี8มี5เนี่ยเกือบทุกงวดแต่วันพระสองพระเข้ามาแล้ว มี8อันนี้น่าสนใจนะคะน่าสนใจอันนี้เราก็รวบรวมตัวเลขนะคะรวบรวมตัวเลขชอบกันบ้างไหมชอบกันบ้างไหมเอ่ย เขาบอกว่าคนท้องมักให้โชคแล้วมันก็แบบเฮ้ยประเด็นคือ น้องเขาก็814 804แล้วก็นี่805 08 789แล้วงวดนี้จะมี8อีกหรือไม่ น่าสนใจนะคะน่าสนใจอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลแต่เราไม่ได้แบบฟันธงโชะโชะว่า ซื้อแล้วมันจะออกนะ เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังและที่สำคัญเลขอาจารย์หญิงเป้ ไม่เคยพลาดนะคะไม่เคยพลาดที่จะโชว์แต่โชว์แล้วไม่เคยออก <laughs> อันนี้เลขของตัวเองนะ พี่เป้ก็จะเล่าทุกคลิปเลยนะเดี๋ยวจะหาว่าพี่เป้ลอกอันนี้ความฝันของพี่เป้อะที่แบบว่าวันนั้นที่ฝันว่าเหมือนมีคนมาเรียกแล้วพูดเลข8อันนี้ก็น่าสนใจ อาจารย์หญิงเป้ฝันของอาจารย์หญิงเป้ทุกวันนี้ตั้งตนเป็นอาจารย์เป็นแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ เลขของอาจารย์พี่เป้เองอาจารย์หญิงเป้เองนะอันนี้นะ โชว์ตั้งแต่วันแรกโชว์ตั้งแต่วันที่2แล้วนะ ชอบไหมเอ่ยนะคะอันนี้คือเลขเด็ดอาจารย์หญิงเป้เองขอบอกว่าอาจารย์หญิงเป้ จะโชว์ทุกคลิปโชว์เลขตัวเองนี่แหละนะคะ ไม่รู้อ่ะชอบ3ตัว568 568 56 65 68 86อาจารย์หญิงเป้แหม ได้ใจจริงๆทุกวันนี้ตั้งตนเป็นอาจารย์เลยนะแต่จะบอกว่า เลขไหนที่ พี่เป้ซื้อมันไม่ค่อยออกอ่ะ เลขไหนที่พี่เป้ซื้อมันไม่ค่อยออกอย่าถามว่าพี่เป้ถูกหวยไหมไม่นะคะไม่เคยนานมาก แต่ ก็ชอบมากอ่ะงวดเมื่อกี้375มันไปออกข้างหน้ามันไม่ออกข้างหลังอ่ะงวดเมื่อกี้แล้วก็เชียร์เต็มที่ ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นนะคะมันหลายอาจารย์แล้วนะคะอย่าลังเลนะคะให้ตามคนที่เราซื้อแล้วออกบ่อยๆอ่ะ มันไม่มีใครให้แล้วถูกทุกงวดนะมันต้องมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นธรรมดานะทุกคนไม่ใช่ว่าอาจารย์คนนี้ ให้โอ้โหงวดนี้3ตัวตรงเราลืมคนเก่างวดนี้อาจารย์ที่เราตามอาจจะหลุดเราลืมไปแล้วเราไม่เอาแล้วเราไม่เอาอาจารย์คนเก่าแล้วเราไปอาจารย์คนใหม่พอเราตามอาจารย์คนใหม่ปุ๊บ หวยไม่เข้าหวยไม่เข้าแต่หวยอาจารย์คนเดิมอ่ะที่เราตามกันอยู่ตลอดอ่ะถูกมั่งผิดมั่งอะไรอย่างเงี้ยเข้านั่นแหละคุณจะเสียใจนะคะคุณจะเสียใจอันนี้คือเคล็ดลับการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทุกคนค่ะ พี่เป้ไปแล้วนะขอบคุณมากอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใครมีฝันอะไรแม่นๆใครที่ฝันแม่นส่งมาเดี๋ยวพี่เป้เล่าให้ฟังใครอยากให้พี่เป้เล่าสู่เพื่อนๆฟังเผื่อว่า มันโชคดีเนาะเป็นการแบ่งปันนะคะเป็นการแบ่งปันไม่คิดมากนะคะไม่คิดมากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้นะคะขอให้ท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ